สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับอุ้มค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มก็มีวิธีดีๆนะคะ มาสอนเพื่อนๆอีกเหมือนเคย หัวข้อวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าการปั๊มดวงตาไลฟ์สดใน Instagram ค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็พิมพ์ ID ปั๊ม follow แบบนี้เลยค่ะ ขึ้นให้ดูแล้วนะคะ เป็นบริการของร้าน Follow ไทยนะคะ
พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่คุยกับแอดมินเนาะ อยากคุยอะไรอยากถามอะไรก็คุยได้เลยค่ะ แอดมินส่งราคามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นราคาวิวไลฟ์สด IG เนาะ เลือกได้นะคะ ตั้งแต่ 50 วิว ไปจนถึง 10,000 วิว แล้วก็เราเลือกเวลาได้ค่ะ ว่าเราจะเริ่มไลฟ์สดตอนกี่โมง ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆคุยกับแอดมินให้แล้วเสร็จนะคะ นัดกันให้ดีๆเนาะ โอเค แล้วก็ ระยะเวลาของการไลฟ์สดเนี่ย มีให้เลือกนะคะ อยู่ที่ 60 นาทีค่ะ หรือ 1 ชั่วโมงนั่นเอง ก็คือความหมายว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ย เราต้องการคนดู 500 คนสมมติ เพราะฉะนั้นในตลอดเวลาที่เราไลฟ์สดตลอด 1 ชั่วโมงเนี่ยจำนวนคนดูจะอยู่ที่ 500 ตลอดค่ะ หรือมากกว่านั้น มันจะอยู่ที่ยอดนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มซื้ออยู่ที่ 100 วิวนะคะจำนวน 1 ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนจ่ายเงินนะคะ ไม่ยากค่ะ แอดมินจะส่งรูปนี้มาเป็นรูปภาพ QR code ให้เราเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องจากนั้นนะคะนำไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ พอเราจ่ายเงินโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ให้ส่งสลิปเนาะทีนี้ค่ะแอดมินก็จะถามหาลิงก์และลิงก์ IG ที่เรากำลังไลฟ์สดณเวลานั้นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะอุ้มจะไปสอนนะคะ ว่าการส่งลิงก์ให้แอดมินทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าในโปรแกรม IG นะคะ จากนั้นไปตรงรูปบวกค่ะ แล้วกดคำว่า Live ตอนนี้คือ IG เราเริ่มทำการถ่ายทอดสดแล้วนะคะ
จากนั้นนะคะมองข้างล่างค่ะ ตรงลูกศรกลมๆแดงๆที่อุ้มขึ้นให้ดูเนาะคลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้เราจะทำการ Copy link เนาะค่ะ เลือกคำว่า Copy link ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้ลิงก์แล้ว ให้นำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้แอดมินค่ะ แบบในภาพเลยเนาะขั้นตอนการ Copy link นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเริ่มกลับไปไลฟ์สดกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตมุมขวาด้านบนดูเนาะถ้ามีคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเราเนี่ยจะมีรูปดวงตาขึ้นมานะคะ ค่ะ ตอนนี้มีเข้ามาดู1คนแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะแอดมินจะทำการ recheck กับเราก่อน ว่ายอดก่อนเริ่มทำมีเท่าไหร่ของอุ้มมี1เนาะ และแล้วนะคะ ดวงตานะคะจำนวนคนเข้ามาดูทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ดวงตาค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ แบบในคลิปวิดีโอเลยเนาะเป็นงานที่เนียนมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะนั่งดูคลิปจนจบเนาะจะสังเกตเห็นได้ว่าจำนวนตัวเลขของคนที่เข้ามาดูเนี่ย จะรันตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะคะแล้วก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะคะจำนวนยอดเนี่ยจะไม่คงที่นะคะจะแบบเนี่ย145 46 17 48นะคะเราอาจจะมี ลดลงบ้างนะคะลดลงบ้างคือหมายถึงอาจจะมีคนเข้าคนออกเนี่ยค่ะจำนวนคนดูเนี่ยจะขึ้นทั้งหมด1ชั่วโมงเต็มค่ะก็คือตามจำนวนที่เราเลือกซื้อเลยนะคะ พอเวลาใกล้ครบ1ชั่วโมงแอดมินก็จะทำการส่งงานค่ะแบบนี้เลยนะคะค่ะแล้วเมื่อเรานะคะอยากที่จะเลิกไลฟ์สดเนาะให้เรานะคะกดลูกกากบาทข้างบนขวามือนะคะตามที่อุ้มวงให้เลยแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากเพิ่มดวงตาไลฟ์สดใน Instagram ตอนไลฟ์นะคะก็สามารถแอดมาได้เลยนะคะที่ Line @ปั๊มfollow เป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยนะคะเพื่อนๆร้าน Follow ไทยนะคะยอดขึ้นจริงค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวโดนโกงเลยนะคะเชื่อถือได้ 100% ค่ะที่สำคัญนะคะร้านนี้เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงแอดมินเนี่ยใจดีมากๆนะคะแนะนำดีบริการดีใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะอันนี้อุ้มประทับใจนะคะแล้วต้องขอบอกต่อเลยนะคะส่วนใครที่สนใจอุ้มก็ขอทิ้งไลน์นะคะไว้ใต้คลิปนี้นะคะเพื่อนๆแอดตามไปได้เลยนะคะหรืออีกวิธีนึงนะคะสามารถไปคลิกลิงก์อัตโนมัติที่อุ้มทำไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ไลน์เนาะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย